หลายๆคนก็น่าจะสังเกตเห็นแหละว่า nacchii เป็นคนปากไม่ค่อยขยับ คือคน เนี่ย สมมุติ nacchii พูดว่า Merry Christmas nacchii จะขยับปากแค่เนี้ย คือจริงๆมันควรจะแบบ Merry Christmas แบบออกเสียงชัดๆ ปากขยับเยอะๆ แบบว่าร้องเพลงก็ต้องแบบว่าอ้าปากกว้างกว่านี้นะคะ แล้ว คุณ nacchii จะออกเสียงได้ชัดขึ้น แล้วทุกคนจะรู้สึกว่า nacchii พูดได้ชัดขึ้น เพราะ nacchii ขยับปากมากขึ้น nacchii เลยรู้สึกว่าควรจะทำอะไรที่เป็นการฝึกให้ nacchii พูด เพื่อให้ทุกคนฟังรู้เรื่อง <laughs> แล้วก็ฝึกออกเสียงอะไรอย่างนี้ด้วย nacchii เป็นคนที่ออกเสียงรอเรือไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ใครที่เพิ่งมานะคะ ใครที่เพิ่งมา ใครที่เพิ่งรู้จัก nacchii nacchii ขอ ไม่สารภาพ เป็นแฟกต์ที่คุณควรรู้ ก็คือว่า nacchii เป็นคนที่ออกเสียง รอเรือ ไม่ได้เลย นะคะ เป็นที่ล้อเลียน เป็นที่เอามาแกล้งกันแกล้งกันตลอดในช่วง ในช่วงช่วงสองปีที่ผ่านมานะคะ ว่าอาฮ่าท่อน nacchii ไม่มีรอเรืออะไรอย่างเงี้ยอา nacchii ร้องไม่มีรอเรืออะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นอะไรที่มาเม้าท์มอยกันตลอดนะคะ ก็โดนอย่างนี้มาตลอดแหละ เรื่องที่เรื่องที่เป็นรอเรือ แต่เราก็อยากร้องเพลงไง เราก็อยากร้อง ร้อง อ๋ออยากจัง ร้องเพลงไงว่าแบบว่า ถึงเราจะออกเสียงไม่ได้เราก็ยังอยาก อยู่ใน ยังอยาก เป็น ก็อยากร้องเพลง นั่นแหละ เต้นไม่ได้แต่ก็อยากมาเป็นไอดอลน่ะ เรียกว่าไงอะ nacchii ไม่ได้ perfect เลย ในหลายๆอย่าง เต้นก็ไม่ได้ดี เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยไม่ไม่มีพื้นฐานด้านการเต้นมาก่อน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าใจการเต้น แล้วก็หัวช้าด้านการเต้นด้วย แล้ว การร้องเพลงก็โอเค ติดปัญหาเรื่อง ออกเสียงไม่ชัด พูดรอเรือ ไม่ได้ <sighs> เรือ คือถ้าเป็นไอ้ที่มันเป็นตอเต่าหรือดอเด็กอะมันจะเป็นการดีดลิ้นอะที่จะสามารถออกได้ แต่ถ้าเป็นรอเรือเพียวๆอะnacchii ออกไม่ได้เลยอะ คืออย่างสมมติว่าเป็นคำว่าตรงเงี้ยทำได้เชื่อหรอปะตรงตรงไปเงี้ยมันจะมีรอเรือ ถ้าเป็นเรือ <laughs> เรือ <laughs> มันไม่มีอะไรให้เป็นจุดสตาร์ทอะแล้วมันก็เลยทำให้nacchii ไม่สามารถออกเสียงรอเรือได้อะ ก็เลย เป็นปัญหา ก็รู้แหละว่าเป็นนักร้องก็ไม่น่าได้ปะ มั้ง ก็ถ้าคุณมองข้ามตรงนี้ได้เราก็ เราก็เป็นนักร้องของคุณได้นะ นั่นแหละ แต่ที่มาทำเพราะว่าช่วงวัยที่เราฝันอยากจะทำอะไร เราอยากจะทำอะไรมากกว่าค่ะ แต่ถ้าเราไปมองแค่ว่าเฮ้ย nacchii ณวันที่ nacchii ส่งไปสมัครอะ nacchii ก็มองว่า ติดแล้วทำไงอะ แบบว่าถ้าติดแล้วทำไงอะเต้นเป็นปะล่ะไม่เป็น ร้องเพลงก็ไม่ชัดนักร้องที่ไหนนักร้องนักร้องที่ไหนเขาออกเสียงไม่ชัดกัน ถ้า nacchii คิดอย่างนั้น nacchii ก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ nacchii ก็คิดแค่ว่าเราอยากทำอะ ถ้าเราปล่อยให้เวลามันผ่านไปโอกาสมันผ่านไปอะ nacchii ก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอก nacchii ก็ไม่ได้ทำตามฝันตัวเองขนาดนี้หรอก nacchii ก็ไม่ได้มาเจอทุกคนขนาดนี้ไม่ไม่ได้รู้ว่ามีคนที่รักที่ nacchii เป็น เป็น nacchii ขนาดนี้เหมือนกัน ก็เรียกว่าไง nacchii ไม่สนหรอกว่า ว่า nacchii จะเหมาะกับการอยู่ตรงนี้หรือเปล่า nacchii อยากอยู่ <laughs> ออกถ้าฉันออกฉันจะมาเป็นไอดอลได้ไงล่ะฉันก็ต้องอยู่สิอะไรอย่างนี้นั่นแหละเพราะว่าเวลา nacchii ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ อยากทำอะไร ก็ทำเถอะนะ ก่อนที่แบบว่ามันจะถึงจุดที่เวลาโอกาสเวลาและโอกาสมันผ่านไปแล้วว่าเราย้อนกลับมาไม่ได้ จริงๆ nacchii ก็ไม่เด็กนะก็เป็นคนตามฝันคนนึงแหละที่ อยากใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มที่สุดเท่าที่ทำได้ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ต่อให้แบบว่ากลับบ้านไปเจอโต๊ะยากเดินเข้าไปแล้วโต๊ะเจอกลับบ้านโต๊ะจีน ล้อมวงล้อมวงเป็นวงกลมอ้าว nacchii ช่วงนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อเป็นไอดอลค่ะเป็นไอดอลค่ะมาเป็นไงเงินดีไหม ก็ได้อยู่นะหมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ เรียกว่าไงแต่ว่าจะโตอายุขนาดนี้แล้วยังไม่มาช่วยบ้านทำกิจการมันยังไม่กลับมาดูแลกิจการอีกเหรอก็ ก็ขออีกนิดนึงแล้วกันนะหมาเดี๋ยวมาอยู่ยาวๆเลยนะโอเค ป้ามาจะเกษียณแล้วเนี่ย อะไรอย่างนี้ แล้วก็ชีวิตแต่แล้วว่าไง เราถ้าเรามาคิดว่าเราทำไม่ได้หรอกอะ เวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราอยากทำอะไรถ้าใจเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะก็ทำเลย โอเค แต่ว่า nacchii ก็รู้อยู่แล้วนะว่าเลือกเส้นทางตรงเนี้ย nacchii ก็ต้องเจออะไรมากมาย เลือกความฝันแต่ระหว่างทางมันก็แบบว่า nacchii ก็จะเจอแหละว่าแบบว่าไอ้อีนี่ ว่าแบบว่า ว่าว่าแบบไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบ เรียกว่ายังไงอะ รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องเจอกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะที่ เรามายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วที่จะบอกได้แค่ว่า ความอยากทำมันสูงกว่าความอยากอยากอยู่ตรงนี้มันสูงกว่าดีกว่าให้มันต้องผ่านไปโดยที่ nacchii ไม่ได้ทำเลิกปะ เอ้ยนั่นแหละจบคอร์สการเล่าชีวิตแต่เพียงเท่านี้ก็บายบุย บายบุย บายบุยมาบายบุยหน่อยดิเอ้ย บายบุย กูไนท์นะคะกูไนท์นะคะทุกคน กูได้นะครับ เจอกันอีกที ไม่รู้เมื่อไหร่ เอาเป็นว่า อยู่ด้วยกันดูแลตัวเอง แล้วเราก็มาเจอกันเนาะ ไปซื้อของขวัญก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุย เดี๋ยวไปคุยขยายเวลาให้ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ